สวัสดีค่ะ ติดตามรายการ Green Plus พบดิฉันวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ นี่คือช่วงเวลาของข่าวสารสิ่งแวดล้อมที่มาพร้อมแนวคิดที่เป็นมิตรกับโลกค่ะ เริ่มต้นรายการวันนี้พาคุณผู้ชมติดตามเยาวชนจากเมืองใหญ่ ไปเรียนรู้การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างป่ากับคน ผ่านกิจกรรมในป่าบนดอยตุงที่จังหวัดเชียงราย ติดตามจากคุณออนซินีค่ะ
แม้ทางราบและลาดชันตามเส้นทางธรรมชาติ จะทำให้การเดินป่าครั้งแรกของเด็กๆวัย 9-12 ขวบกว่า 40 คนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะเรียนรู้ธรรมชาติของผืนป่าบนดอยตุงจังหวัดเชียงราย ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศกลางป่าใหญ่ บอกเล่าผ่านแมลง นก และพืชพันธุ์หายากชนิดต่างๆตามรายทาง ไม่เพียงเพิ่มพูนความรู้นอกตำรา แต่ยังเปิดประสบการณ์ที่แตกต่างจากชีวิตประจำวัน
คุณครูสอน เหมือนแบบวิธีการดูแลรักษาป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบเวลาเข้าป่าต้องเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อทำไมต้องเงียบๆอะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวแบบอาจจะสัตว์จะตกใจแล้วก็แบบอาจจะไม่เห็นสัตว์ด้วยครับ
แล้วสกายเคยเรียนแบบนี้จากในหนังสือบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
แต่พอมาเห็นของจริงเลยมันต่างกันไหม
ต่างเยอะครับ
เห็นไหมมันไม่มีต้นไม้อะไรเลย มันก็จะทำให้ดินพังทลายแบบนี้ นะครับ ถ้าเรามีป่า ที่สมบูรณ์
ร่องรอยดินพังทลายเป็นบริเวณกว้างและลึกเกือบ 20 เมตร เป็นผลจากกระแสน้ำชะล้างหน้าดิน เพราะก่อนหน้าไม่มีพืชอย่างรากปกคลุม
ไม่มีร่องน้ำตาม
เป็นหนึ่งในบทเรียนที่ครูในท้องถิ่นเชื่อมโยงสภาพแวดล้อมจริงเข้ากับหลักวิชาการ
ภูเขาตามอะไรมากๆ
เพื่ออธิบายให้เด็กๆเข้าใจและเห็นความสำคัญของผืนป่าที่ช่วยชะลอความเร็วของน้ำและดักตะกอนดิน ความชุ่มชื้นของผืนป่าบนดอยสูงยังฉายผลลัพธ์เป็นตาน้ำให้เด็กๆได้ดื่มดับกระหาย และเห็นความสัมพันธ์ของป่าสมบูรณ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรน้ำหมุนเวียนให้ความชุ่มชื้นและหล่อเลี้ยงชีวิต
มาเพราะว่า น้ำระเหยแล้วก็ กลายเป็นเมฆเมฆก็พัดมาตรงภูเขาฝนตกน้ำก็ไหลมาตามภูเขาแล้วน้ำก็ไปกักเก็บไว้ในต้นไม้ผ่านกลางกองโดยดินธรรมชาติทรายธรรมชาติ ต้นไม้รากไม้มันเลยกลายเป็นน้ำสะอาดครับ แล้วก็ตรงตาน้ำที่ไปมาแล้วที่กินน้ำครับตรงนั้นเพราะว่า มันเป็นแบบว่าเหมือนน้ำฝนที่ตกลงมาใหม่ๆอะครับแล้วแถวนี้มลพิษไม่เยอะเหมือนในกรุงเทพจึงมั่นใจว่าไม่ใช่ฝนกรดครับ
การอนุรักษ์ป่าดอยตุงยังขยายผลมาถึงการให้คนอยู่กับป่าอย่างพึ่งพาอาศัย โดยให้เด็กๆได้เห็นคนในพื้นที่ใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนและป่าเศรษฐกิจ กาแฟพันธุ์อาราบิก้าหนึ่งในพืชยืนต้นที่ชาวดอยตุงได้รับการส่งเสริมให้ปลูกบนพื้นที่ป่าเศรษฐกิจเมื่อกว่า 20 ปีก่อน แทนที่การปลูกพืชเสพติดและแผ้วถางป่าทำไร่เลื่อนลอย วันนี้กลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อและสร้างรายได้งามให้ชาวดอยตุง เช่นเดียวกับแมคคาเดเมียที่คนในท้องถิ่นภาคภูมิใจ ว่าวันนี้ผลผลิตจากแรงงานของพวกเขาสามารถนำมาแปรรูปขายได้ราคาดี ไม่ต้องทำลายป่าอย่างในอดีต และกลายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องคนและป่าที่อยู่อย่างเกื้อกูล
เข้าใจว่าอะไรนะ คือป่าเศรษฐกิจมันก็เป็นป่าที่สามารถสร้างรายได้ให้คนแล้วก็สร้างอาชีพให้คนได้อะ ก็คือ ก็ไม่ใส่พวกตัวสารอนินทรีย์ลงไปที่ดิน เพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นพวกเคมีหรือไม่ก็พวกอนินทรีย์ก็คือสารที่ไม่มีชีวิต คือถ้าเกิดใส่ลงไปมากเช่นตัวเคมี มันก็จะไปทำลายเนื้อดินได้ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ครับ
การรับประทานอาหารมื้อใหญ่กลางป่าดอยตุง อีกกิจกรรมที่ฝึกฝนให้เด็กๆรู้จักพึ่งพาตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและใกล้ชิดธรรมชาติ พร้อมเรียนรู้ว่าน้ำและอาหารทั้งหมดมาจากป่าที่อุดมสมบูรณ์ แม้ที่นี่จะไม่ใช่บ้านของพวกเขา แต่ก็เป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องช่วยกันรักษา ออนซินี อมรโมลี ไทย PBS รายงาน
ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษระบุค่ะว่าในแต่ละปีคนไทยใช้กระดาษ 34 กิโลกรัมต่อคนค่ะ นั่นหมายถึงต้นไม้ที่ต้องถูกตัดไปทำกระดาษไม่น้อย คุณสาวิตรีวันนี้จะพาไปดูผลิตภัณฑ์จากกระดาษที่แปรรูปจากขยะจากภาคการเกษตรค่ะ
หากพูดถึงการแปรรูปวัสดุเหลือทิ้งในปัจจุบันค่ะ นอกจากการนำของเหลือทิ้งจากภาคอุตสาหกรรมมาใช้แล้ว ภาคการเกษตรก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีของเสียจำนวนมากค่ะ ขยะจากภาคการเกษตรเหล่านี้ล่ะค่ะที่ถูกนำมาแปรรูปเป็นวัสดุที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการแปรรูปเป็นกระดาษ เพื่อใช้ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อีกมากมายค่ะ
แม้การแปรสภาพให้กลับมาเป็นกระดาษคุณภาพดีด้วยการรีไซเคิลจะเป็นอีกวิธีที่จะช่วยลดการใช้ทรัพยากรไม้ลงได้บ้างค่ะ แต่เพราะความต้องการใช้กระดาษที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากไม้แล้ววัตถุดิบอื่นก็กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อวัตถุดิบเหล่านั้นคือของเหลือทิ้งจากภาคอุตสาหกรรม หรือแม้แต่ภาคการเกษตรที่กลายเป็นขยะ ซึ่งตัวอย่างหนึ่งของการผลิตกระดาษจากเศษเหลือทิ้งที่เห็นได้ชัด ก็คือการทำกระดาษด้วยวิธีเดียวกับการทำกระดาษสา โดยใช้มูลสัตว์ กากชากาแฟ หรือเส้นใยจากพืชเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ
การหาผู้เชี่ยวชาญมาก็มีการลงพื้นที่อย่างเช่นทางภาคเหนือจะมีเรื่องกาแฟเพราะเราทำเรื่องกาแฟก็ไปดูว่าในเปลือกกาแฟหรือกากกาแฟหรืออะไรพวกนี้มีอะไรเหลือที่จะมาทำได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอปุ๊บก็มาทำในเรื่องของกระดาษซึ่งมาผ่านกระบวนการจะเห็นมันเป็นสินค้าตัวนี้ที่ทำมาจากกระดาษที่ผลิตจากกาแฟหรือแม้กระทั่งว่าในส่วนของสับปะรดก็สามารถเอาเปลือกเอาใยต่างๆที่ไม่ใช่ตัวผลมาสามารถทำเป็นกระดาษได้นะคะหรือแม้กระทั่งตัวเปลือกกล้วยที่เวลาทำกล้วยตากแล้วเราทำอุตสาหกรรมก็สามารถเอามาทำเป็นกระดาษได้
ขั้นตอนการผลิตกระดาษอาจเป็นวิธีเดียวกับการทำกระดาษสา แต่เพราะงานจากขยะจะทำให้โดดเด่นมีราคาก็ต้องอาศัยไอเดียและการออกแบบที่แปลกใหม่ค่ะ กระดาษจากขยะภาคการเกษตรเหล่านี้จึงไม่เพียงมีลายพิมพ์ที่สวยแปลกตา แต่ยังสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่สร้างสรรค์พื้นผิวและสีสันด้วยการจุ่มกาแฟ หรือโคมไฟจากกระดาษที่จะแขวนหรือตั้งโต๊ะก็ส่องสว่างได้ไม่แพ้กัน
มันตอบรับตามกระแสโลกได้เลยที่บอกว่าตอนนี้มันจะมีการพูดเรื่องนวัตกรรมเรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าการที่เอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอากลับมาทำให้มันเป็นของที่ใช้ได้ใหม่ มันก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องของไอเดียในเรื่องของรูปแบบสินค้า แต่สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อคือต้องได้สินค้าที่หน้าตาดี แล้วต้อง คำนึงถึงเรื่องราคาด้วยคือไม่ให้แพงจนเกินไป เพราะบางทีจะพูดว่าของรีไซเคิลหรือของที่นำมาใช้ใหม่ มันจะแพงกว่าของเดิมอะไรเงี้ยเราก็จะคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเพื่อตอบสนองทั้ง demand supply ให้มันสอดคล้องกัน
นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์จากกระดาษยังถูกนำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ทดแทนโฟมได้ ด้วยไอเดียของกระดาษจากเยื่อพืชธรรมชาติ เพื่อช่วยแก้ปัญหาการย่อยสลายและสร้างความปลอดภัย ไร้สารก่อมะเร็งที่บรรจุอยู่ในกล่องโฟมค่ะ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน
ปิดท้ายรายการวันนี้พาไปดูนวัตกรรมการนำเศษรองเท้าและยางพารากลับมาใช้ใหม่ในรูปของรองเท้ารีไซเคิลค่ะ ราคาเพียงแค่ 10 บาท ช่วยลดขยะและเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าทีเดียว ติดตามจากคุณบุษรินค่ะ
พนักงาน 40 คนกำลังง่วนอยู่กับการผลิตรองเท้าในโรงงาน ดูภายนอกไม่แตกต่างจากโรงงานทั่วไป แต่วัสดุที่นำมาทำแผ่นฟองน้ำก่อนตัดเป็นรูปทรงรองเท้า มาจากการนำเศษรองเท้าเหลือใช้จากโรงงานผลิตรองเท้าที่มีชื่อเสียง และยางพารามาหลอมใหม่เข้าด้วยกัน อัตราส่วนของเศษฟองน้ำ 50 กิโลกรัมต่อยางพารา 10 กิโลกรัมจะได้แผ่นคอมพาวแบบนี้จำนวน 24 แผ่นนะคะ หลังจากนั้นจะต้องนำเข้าเครื่องอบ 5 แผ่นเพื่อให้ได้ขนาดประมาณเท่านี้ค่ะ และขนาดนี้นะคะก็จะสามารถผลิตรองเท้าได้ 8-10 คู่ค่ะ ส่วนผสมสำหรับการทำยางรองเท้าในสัดส่วน 1:5 คือยางพารา 10 กิโลกรัม ผสมเศษยางรองเท้า 50 กิโลกรัม แต่ในยางพารา 10 กิโลกรัม เป็นยางพาราใหม่เพียง 2 กิโลกรัม ที่เหลือเป็นยางรีเคมหรือถุงมือแพทย์ที่นำมารีไซเคิล ส่วนเศษยางรองเท้าหาซื้อมาเพียงกิโลกรัมละ 1-2 บาท ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงมากกว่า40%
ราคาถูกครับแต่ คุณภาพก็ไม่ด้อยจาก ตัวแพงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเศษที่เรามาทำนะครับเป็นของมียี่ห้อรองเท้ามียี่ห้อ นำมาปรับสภาพให้มันดีขึ้นมา ก็จะ ราคาถูกแถมทนด้วย
เจ้าของกิจการเล่าว่าช่วงเริ่มต้นลงทุนใช้เม็ดเงินกว่า 100,000 บาท แต่ปัจจุบันใช้การลงทุนเครื่องจักรเพิ่มเติมเช่น เครื่องกลิ้ง เครื่องอัดแผ่นเป็นเงินกว่า 400,000 บาท และสามารถคืนทุนได้ภายในเวลา 3 เดือน ปัจจุบันมีผลตอบแทน 2 ล้านบาทต่อเดือน
พี่ชายผมเป็น พนักงานของ โรงงานรองเท้าบริษัทแห่งหนึ่งนะ แล้ววันหนึ่ง อยากคิดจะทำเอง ก็เลยเอาเศษรองเท้าตัวนั้นมา ลองผสมยางพารา ก็ทำเป็นรองเท้าขึ้นมา เสียบ้างอะไรบ้างพวกนี้ ก็ได้สูตรตัวหนึ่งมาก็มาทำหมุนเวียนจากเศษรองเท้าของ บริษัท
ปัจจุบันโรงงานเพิ่มการผลิตรองเท้าให้มีความหลากหลายมากขึ้น แต่จะผสมสัดส่วนของยางแตกต่างกันทำให้คุณภาพและราคามีหลายระดับ กลยุทธ์สำคัญของโรงงานผลิตรองเท้าราคาถูกอีกอย่างหนึ่งคือ การผลิตตามลูกค้าสั่งเท่านั้น จึงไม่เหลือรองเท้าไว้รอขาย แต่ละวันจะผลิตรองเท้าได้เฉลี่ย 3,600 คู่ และทำเลที่ตั้งโรงงานที่อยู่ใกล้กับชายแดนทำให้สามารถขยายตลาดไปยังประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวและกัมพูชาด้วย บุษรินทร์ ยิ่งเกียรติกุล ไทย PBS รายงาน
แนวคิดนี้น่าจะเป็นทางเลือกในการหันมาผลิตสินค้ารักโลกกันให้มากขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็เพื่อแก้ไขปัญหาขยะยางล้นตลาดค่ะ ติดตาม Green Plus ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:05 น.สวัสดีค่ะ